วิธีที่เราใช้มันจะบ่งบอกว่าเราเป็นคนยังไงนะฮะผม วันนี้เราจะมาอยู่กับ 10 อันดับบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกนะครับ ใน list นี้เราจะวัดจากตำแหน่งหน้าที่การงานและสิ่งที่พวกเขาควบคุมอยู่นะฮะ เรามาเริ่มกันด้วยอันดับที่ 10 เดวิด เคมรอน เขาเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของ UK ซึ่ง UK เป็นประเทศที่ร่ำรวยเป็นอันดับที่ 6 ของโลกนะครับ และเหตุผลที่ทำให้เขาติด1ใน 10 ก็คือ ความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นกับประเทศพันธมิตร ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นประเทศที่มีพลังอำนาจระดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย แคนาดา อิหร่าน เป็นต้นนะฮะ แล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศส่วนใหญ่ในทวีปยุโรปด้วยนะฮะ ซึ่งยุโรปนั้นถือได้ว่าเป็นทวีปที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับผม แต่ช้าก่อนนะฮะ ยังไม่จบ เพราะว่า UK นั้นยังมีความสัมพันธ์พิเศษกับประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับผมสองประเทศนี้ก็ยังได้แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีด้านสงครามอยู่บ่อยครั้งนะครับ โอเค ประมาณว่าเป็นเมืองพี่เมืองน้องอะไรเงี้ย และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 9 เซอร์เกย์ เบรนและลาลี่เพจนะฮะ หากคุณสงสัยว่าสองคนนี้เขาทำยังไงถึงได้มาอยู่ใน list นี้แหละก็ พวกเขาสร้างเพื่อนแท้ของทุกคนมาครับผม อ่ะ งงนะสิ <laughs> อะไรวะเพื่อนแท้เนี่ย สองคนนี้เขาได้สร้าง Search Engine ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกณตอนนี้นะฮะ หรือที่คนในรู้จักในชื่อ Google นั่นเอง พูดไปแล้วคุณอาจจะไม่เชื่อนะฮะผม บริษัทของพวกเขา Google นั้น มีพลังอำนาจที่ลึกซึ้งและยากที่จะหยั่งถึงนะฮะผม โอ้โห มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยนะ ถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบก็คือ อินเทอร์เน็ตที่ปราศจาก Google ก็เหมือนผัดกะเพราที่ไร้ไข่ดาว Google นั้นยังเป็นนักช็อปตัวยงด้วยนะครับผม ซึ่งค่าเฉลี่ยการซื้อก็คือทุกๆ1เดือน Google จะซื้อบริษัท 1 บริษัทเอามาไว้ในครอบครองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเอาเว็บนี้เลยกันเป็นเว็บฉายวิดีโออ่ะคุณอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะ เว็บนี้ชื่อว่า youtube.com นอกจากในปัจจุบัน Google ยังเป็นเจ้าของ YouTube แล้วนะฮะผม Google ยังเป็นเจ้าของระบบปฏิบัติการ Android ซึ่งมีมือถือที่กำลังใช้ระบบปฏิบัติการนี้นะครับ มากกว่า 1,000 ล้านเครื่องนะ แต่ช้าก่อนเท่านั้นยังไม่จบนะฮะผมเพราะ Google ยังมี แลบลับที่มีชื่อว่า Google X นะครับ ซึ่ง lab Google X นั้นก็เอาไว้พัฒนาและสร้างเทคโนโลยีที่จะมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่เพิ่งออกมา Google Glass ผมว่าเอาอันนี้ดีกว่า น่าตกใจดี รถที่ขับได้โดยไม่ต้องมีคนขับนะฮะผม Self Driving Car นั่นเอง ฉะนั้นเรามาดูอันดับต่อไปกันเลย อันดับที่ 8 Mario ไม่ใช่นะครับผมแหม จริงๆแล้วได้แก่ Mario Draghi นะฮะ เขาเป็นประธานาธิบดีของแบงก์ยุโรปนะครับผม ซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่ายุโรปนั้นเป็น ทวีปที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ มันเป็นเรื่องที่บอกได้ไม่ยากนะครับผมว่าอำนาจของเขานั้นมาจากไหนนะครับ เพราะเขานั่งอยู่ในตำแหน่งที่จะสามารถจัดการการเงินของทวีปยุโรป ซึ่งเป็นทวีปที่ร่ำรวยที่สุดในโลกได้นะครับ อันดับที่ 7 บิลเกตนั่นเองนะครับผม บิลเกตนั้นเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและเป็นผู้บริหารคนปัจจุบันของบริษัท Microsoft Corporation นะครับ หากคุณยังไม่รู้จักแล้วก็คุณไปกระโดดน้ำซะเถอะครับ อย่าโดดนะเว้ยล้อเล่นล้อเล่น เอานะฮะผลงานของบริษัทนี้ก็คือระบบปฏิบัติการที่ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะระบบปฏิบัติการ Windows นั่นเอง นอกจาก Microsoft จะเป็นเจ้าของระบบปฏิบัติการ Windows แล้ว Microsoft ก็ยังเป็นเจ้าของซอฟต์แวร์ชื่อดังอีกหลายตัว ถ้าหากคุณมีคอมพิวเตอร์ คุณคงไม่มีทางที่จะไม่รู้จัก Microsoft Office Microsoft Word Microsoft PowerPoint ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้กันแพร่หลายทั่วโลก และ Xbox ก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของบริษัท Microsoft เท่านั้นยังไม่พอ คุณรู้หรือไม่ว่าบิลเกตนั้นยังเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในปี 2015 อีกด้วยนะจ๊ะ คุณรู้หรือไม่ว่าตั้งแต่คริสตศักราช 2000 เขาและภรรยาได้ตั้งมูลนิธิ Bill and Melinda Gates ซึ่งเขาได้บริจาคเงินเป็นจำนวนฟังดีๆนะ 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ถ้าหากเอามาเปลี่ยนเป็นตังไทยแล้วก็จะได้ 9 แสนล้านบาทนะครับผม เรามาดูอันดับต่อไปกันเลย อันดับที่ 6 เจเน็ต เยเลน เธอคือหัวหน้าของผู้ว่าการแบงก์ของธนาคารกลางแห่งสหรัฐอเมริกา หรือเป็นแบงก์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก ด้วยมูลค่า 4.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้นั่งในตำแหน่งนี้ ในที่สุดก็มาครึ่งทางแล้ว อันดับที่ 5 แองเจล่า เมอร์เคิล เธอเป็นรัฐมนตรีของประเทศเยอรมัน ซึ่งเยอรมนีนั้นก็รู้กันดีว่าเป็นศูนย์รวมแห่งเศรษฐกิจ แล้วยังเป็นประเทศที่รวยเป็นอันดับที่ 4 ของโลก และในการที่เธอเป็นตัวแทนของรัฐบาลเยอรมันนั้น ก็ทำให้เธอมีอำนาจไปทั่วยุโรป อันดับที่ 4 คือศูนย์รวมของจิตใจชาวคริสต์ของนิกายแคทอลิก 1,000 ล้านคนทั่วโลก ได้แก่พระสันตะปาปาฟรานซิส หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Pope Francis นั่นเอง พระสันตะปาปาฟรานซิสนั้นถือได้ว่าเป็นพระสันตะปาปาคนแรกที่ใจกว้างที่สุด มีคนเคยถามท่านว่าในมุมมองของท่านรักร่วมเพศนั้นเป็นยังไง ปกติแล้วรักร่วมเพศนั้นเป็นเรื่องต้องห้ามสำหรับศาสนา แต่ท่านก็ทำให้ทุกคนตกใจเมื่อท่านตอบว่า Who I am to judge ซึ่งมันก็แปลเป็นภาษาไทยว่า ผมเป็นใครถึงมีสิทธิ์ไปตัดสินว่าถูกหรือผิด หมายเลขที่ 3 เราอยู่กับชินจิ้นผิง เขาเป็นผู้นำของ 3 พรรคการเมือง ซึ่งได้แก่พรรคคอมมิวนิสต์และพรรคประชาชนจีน และคณะกรรมการศูนย์การกองทัพแห่งประเทศจีน เขาเป็นผู้นำที่ดีที่สุดของประเทศจีนตั้งแต่ที่เคยมีมา และประเทศจีนนั้นยังเป็นประเทศที่ร่ำรวยเป็นอันดับที่ 2 ของโลกด้วย อันดับที่ 2 บารัก โอบามา คงจะไม่มีใครไม่รู้จักประธานาธิบดีคนที่ 44 ของสหรัฐอเมริกา และเป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรกที่ได้ขึ้นตำแหน่ง2สมัยซ้อน เรารู้กันดีว่าสหรัฐอเมริกานั้นเป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกถ้าวัดจากค่าของ GDP และสหรัฐอเมริกาก็มีกองทัพที่มีอานุภาพร้ายแรงและใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย ในที่สุดเราก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับวลาดิเมียร์ ปูติน ปูตินนั้นเป็นประธานาธิบดีของประเทศรัสเซีย ซึ่งรัสเซียเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาเริ่มที่จะมีอำนาจตั้งแต่เขาได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 1999 และหลังจากนั้นปีต่อปีเขาก็ได้เป็นประธานาธิบดี และก็สลับกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 1999 เป็นต้นมา และในที่สุดก็ถูกปักหลักให้เป็นประธานาธิบดีตั้งแต่ปี 2012 จนถึงปัจจุบัน เพราะว่าเขาเป็นอันดับหนึ่งเราก็เลยต้องอธิบายให้มันเยอะหน่อย ก่อนที่เขาจะมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เขายังเคยเป็นทหารและสายลับมาก่อน คนอาจจะข้องใจว่าทำไมบารักโอบามาถึงไม่ได้เป็นอันดับที่ 1 และนี่ก็คือคำอธิบาย สมมติว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาต้องการจะตัดสินใจในเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับชะตาของบ้านเมือง เขาจะต้องเข้าไปในรัฐสภาเพื่อไปหารือ แต่ในอีกด้านหนึ่งปูตินนั้นแค่ชี้นิ้ว It's over 9000.